สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับมาครับวันนี้ผมมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ชลบุรีนะครับ มาอีกรอบหนึ่งแล้วพามาดู พามาดูสะพานใหม่ชลบุรี ยามเย็นนะครับเนี่ย อันนี้วิ่งมาอีกรอบเพื่อ เอฟ ซี เลยนะฮะเพื่อ เอฟ ซี โดยตรงเลย เห็นไหมครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็น เห็นไหมสะพาน ไปฝั่งนู้นนู่นนะ สวยๆเลยนี่เรือนะเรือประมง เมื่อกี้ผมเห็นน้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้นเกือบถึงถนนแล้วนะ อยู่ตรงหน้าตลาดสดอะไรตรงตลาดเมื่อกี้ฮะ นี่ครับสวยครับลมเย็นดีด้วยนะ อากาศเย็นมากเลยตอนนี้นะโอ้โห โคตรเท่อะพี่น้อง นี่สิเขาเรียกว่าลมเย็นสดชื่นนะน้ำขึ้นนะตอนนี้น้ำขึ้นดูนะ ขึ้นเยอะมากเลย สวยสวยสวย เมื่อกี้อยู่ตรงเวทีเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะครับพอดี เข้าไปผิดวันครับไปดูเจ็ดสีคอนเสิร์ตผิดวันนะผมก็เลยเลยแวะมาตรงนี้ดีกว่าสะพานใหม่ดีกว่ามา อ่าสูดอากาศเย็นๆดีกว่าครับ พอดีเข้าไปผิดวันพอดีงานคอนเสิร์ตจะมีพรุ่งนี้นะฮะ มีดาราหลายท่านมาอยู่นะครับ ที่จริงเขาเล่นพรุ่งนี้ครับช่วงบ่ายโมงไปนะ โอเคนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาเอาวิว สะพานใหม่มาให้ดูกันอีกทีนะครับตอนนี้เห็นชัดดีกว่าคลิปที่แล้วตอนที่ผมลงนะครับสวยสวยครับสวยมากเนี่ย สวยมากเลย ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับผมสวัสดีครับ
ความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาเด้งตาเด้งตาเด้งตึง ตาเด้งตาเด้งตาเด้งตึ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 งตาเด้งตาเด้ง